อากาศตอนนี้ก็ลบห้าองศาเนาะจ้ะมื้อนี้ลบห้าองศา หิมะตกนะคะก็บ่ถึงกับหนาวจับใจนะคะ ไปค่ะ อุณหภูมิก็เย็นพอสมควร อบอุ่น อบอุ่น <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้ะว่าอบอุ่น อบอุ่นจ้า อยากให้ทุกคนเห็นอันหิมะตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หิมะเป็นตกเป็นครั้งที่สองนะคะ ของที่ต่ออยู่นะคะ ตกคือจังอันอันอย่างสวยงามเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะปลิวลงคือจังอันรังแคเฮาแหมค่ะ สวยตรงนี้ก็สวยเหมือนปุยฝ้าย ถ้าหิมะตกใหม่ๆมันจะสวยงาม เบิ่งค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อหิมะตกค่ะ หิมะตกทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อกับพาทุกคนเบิ่งหิมะเนาะค่ะ เพราะว่าเลิกงานมา เลิกงานมามาส่งลูกชายค่ะ มาส่งลูกชายที่ lägenhet นะคะ ที่แฟลต ก็เลยถ่ายหิมะให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เพราะว่าที่ทำงานต่อกับบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ทำให้เบิ่ง เป็นหิมะตกรอบที่สองของแถวบ้านต่อนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ มืดมาก ตอนนี้ก็เป็นบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ บ่ายสามโมงครึ่ง ต่อก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ส่งลูกชายเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อก็เลย อ่า พาทุกคนเบิ่งบริเวณรอบๆแฟลตของลูกชายต่อนะจ๊ะ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ค่ะ หิมะ หิมะตอนนี้สวยงามมากค่ะ อากาศหนาวเย็นแต่บ่ก็บ่ถึงกับหนาวจับใจค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นหิมะตกอากาศจะบ่หนาวนะคะ ถ้าหิมะตกอากาศก็สิบ่หนาวเนาะจ้ะทุกคนค่ะ อากาศดูค่ะ สวยงามบรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศสวยงามนี่ก็แฟลตแฟลตตัวนี้ก็เป็นแฟลตลูกชายต่อเนาะจ้ะ แฟลตตัวนี้จ้ะ แฟลตสีอ่าเพิ่นอยู่ห้องข้างล่างค่ะ ห้องข้างล่างนี่ โอเคเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อ่า lägenhet แฟลตที่ลูกชายต่ออยู่ แล้วก็เมืองที่ต่ออยู่เนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศรอบๆ สวยๆ งามๆเนาะจ้า ต่อก็อยากให้ทุกคนเห็น แล้วต่อก็สิไปทำกับข้าวให้แฟนกินก่อนเนาะค่ะ เราไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ กลับบ้านกันค่ะ จริงแล้วท้องฟ้าตอนนี้มืดมืดค่ะ แต่แสงกล้อง แสงกล้องทำให้พระฟ้าดูสวยงามมาก จับภาพได้สวยงามมากค่ะ จริงๆแล้วมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องรู้จักคำว่ามืดตึ๊ดตื้อบ่จ้าต่อก็พาดูบรรยากาศหิมะเนาะค่ะ หิมะลงวันครั้งที่สอง ครั้งแรกก็ต่อพากันไปเก็บเห็ดกับมาดามบ้านนาละจ้ะ นี่ก็เป็นครั้งที่สองของเอ่อเมืองที่ต่ออยู่ค่ะ ตัวกับพาขับรถชมเมืองไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนของ kommun เนาะค่ะ kommun ก็คืออำเภอค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะผ่านมาตรงนี้ พี่น้องเห็นกลุ่มนกนั่นบ่จ้ะเขาบินถลาสวยงามเป็นกลุ่มเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูค่ะทุกคน ถ้าเห็นจริงๆแล้วโอ้โหเบิ่งเลยค่ะ เขาจะบินว่อนกันแบบว่าโชว์ความสวยงามให้ต้อดูนะจ๊ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านแล้วต้อก็สิจอดรถเนาะค่ะ จอดรถไว้แล้วต้อก็เลยมานั่น เอาเครื่องไอ้วามความร้อนเนาะค่ะ ความร้อนใส่ตั้งนาฬิกาไว้แล้วก็เสียบไว้ในรถเนาะค่ะ ต้อก็สิเฮ็ดจั่งซี้ทุกเช้านะคะ หน้าหนาว มันก็สิมีเครื่องปั่นความร้อนเนาะค่ะ ต้อก็สิเสียบปลั๊กไฟตั้งนาฬิกาไว้เพื่อที่บ่ได้ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าเสียบเนาะค่ะ บ่ได้มาเสียบยามมื้อเช้าเพราะว่ายามมื้อเช้านอนดี นี่ค่ะ ตัวนี้ต้อก็สิเอาไปวางไว้ในรถเนาะจ้ะ พอถึงเวลาต้อตั้งนาฬิกาไว้ประมาณตีตีสาม ตีสามถึงอ่าตีห้านะคะต้อสิตั้งนาฬิกาไว้ประมาณตีสามถึงตีห้า ตีห้าสิบห้านาทีประมาณนี้แหละค่ะต้อตั้งนาฬิกาไว้แล้วเขาก็สิทำงานของเขาเองเนาะจ้ะต้อก็สิบ่ได้ลุกขึ้นมายามตีสามมาเสียบความร้อนเนาะจ้ะ เพราะว่ายามมื้อเช้ามันสิเป็นน้ำแข็งเกาะรถนะคะ เข้ามาในบ้านแล้ว
Tjabba tjena hallå!
<laughs> สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับ
Sabadika.
อืม เอฟ ซี ซอกนาเฮนซา เอฟ ซี สวัสดี
Hälsa tillbaka.
เออสวัสดีค่ะกลับคืน จ้ะ
Jag har varit blöt och kall idag.
จ้ะ ต้อกลับถึงมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะกลับถึงมาถึงบ้านเราก็มาเสียบปลั๊กไฟเอ่อใส่นั่น น่ะ
Och så har jag värmt glögg till min fru som hon skulle få när hon kom hem.
โอเค tack så mycket เพิ่นต้มเกลือไว้ถ้าต้อค่ะ ต้มน้ำอันอันน้ำยูนน้ำยูนไว้ถ้าต้อเนาะจ้ะเพิ่นว่าไว้ถ้าต้อกินมันสิเป็นคล้ายๆกับอ่า
Glögg är varmt vin med mycket kryddor.
เออคล้ายๆน้ำวินนะคะแต่ว่าบ่แม่นนะคะ เป็นเกลือกเป็นน่ายูนน่ะคริสต์มาสเพิ่นสิกินน้ำน้ำตัวนี้เนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะต่อทำกับข้าวแป๊บหนึ่งก่อน
Bye bye!
<laughs> วันนี้เราก็จะมีเมนูอาหาร เอ่อต่อกะสิผัดอันนั่นเนาะจ้ามื้อนี้ผัดไออะไรนะไก่ผัดพริกเผาค่ะมัวแต่นั่นมัวแต่ตั้งกล้องอยู่ค่ะกระทะติด <laughs> ก็เป็นอย่างเนาะจ้าเพราะว่าต่อกับผัดอันไก่จนจนสุกแล้วเนาะจ้าต่อก็สิทอนทอนนั่น เราจะทำเมนูไก่ผัดพริกเผาค่ะวันนี้ค่ะ ก็เจียวเจียวไอ้ไอ้ หอมแดงก่อนนะจ๊ะเจียวหอมแดงแล้วก็มาผัดไก่นะจ๊ะ ก็ก็จะเอาน้ำมะขามเปียกใส่นะคะวันนี้ค่ะใส่น้ำมะขามเปียกหน่อยนึง ถ้าว่าใส่น้ำมะขามเปียกมันสิอ่ามันสิอันนั่นเกินไปมันสิเลี่ยนนะคะ อุ้ยตายข่อยถ้าได้ตายกระเด็น เมนูของเรา ปรุงรสก็ค่ะปรุงรสด้วยผงชูรสน้ำตาลนะจ๊ะ ผงชูรสน้ำตาล แล้วก็จะมี ซอสแม็กกี้นะคะซอสแม็กกี้ค่ะ ใส่ตามใจชอบ ก็ก็จะเอาพริกเผาใส่นะคะ เมนูตัวนี้สามีโต้ก็ชอบค่ะเพราะมันสิออกหวานๆเนาะค่ะ อ่าสามีโต้สิชอบกินแบบว่า อาหารที่ออกรสชาติหวานๆเนาะค่ะคุณสิชอบ นี่ก็เป็นไก่ผัดพริกเผาหอมพริกเผาแล้วค่ะหอมพริกเผาแล้วก็กระเทียมไอหอมเจียวแล้วค่ะ เขาเจียวหอมให้มันหอมๆก่อนแล้วก็เอาผัดไก่ลงไปเนาะจ้ะผัดไก่ลงไปแล้วก็ ปรุงต้องเอาน้ำตาลปี๊บใส่เนาะค่ะมันสินั่นมันสิหอมมันสิหวานนุ่มหวานละมุนก็กันค่ะถ้าเป็นน้ำตาลทรายมันสิบ่หวานละมุนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปพริกเผาตัวนี้ก็สิหวานออกหวานหวาน หอมค่ะตอนนี้หอมมากเลยหอมพริกเผาแล้วก็ เอ่อ หอมเจียวค่ะ หอมพริกเผาแล้วก็หอมเจียว ชิมดูก็นะจ๊ะมันเนี่ยจ้ะ อืม หวานหอมอร่อย เปรี้ยวนิดๆ อร่อยค่ะอร่อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็เป็นเมนูไก่ผัดพริกเผาค่ะอร่อย ลองทำกินเบิ่งเด้อจ้าแซ่บมากอร่อยมากค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมนูนี่ทำไว้นี่ ตอนแรกก็ว่าสิกินมื้อนี้แหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะ ก็ไว้เอาห่อข้าวไปให้ลูกชายเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็สิมีสามีต่อทำไว้แล้วอย่างหนึ่งของเขาเขาเฮ็ดลาซังไว้เนาะจ้ะ แล้วต่อก็ ต้มส้มหัวปลาเนาะค่ะ
Mm.
ที่ต้มไว้แล้วต่อก็เลยเอามากินอยากกินแจ่วเนาะจ้ะอยากกินแจ่วกินพริก
Mm,
ก็เลยอั่นเอา เมนูนั่นห่อข้าวไปให้ลูกชายกินที่ทำงานเนาะค่ะ ก็เลยกินต่อกับสามีก็สิกิน สามีก็สิกินราซัง ส่วนต่อก็สิกิน หมู ไอ้สะโพกหมูกับไอ้ ต้มส้มหัวปลาค่ะ มากินข้าวกันจ้า
Göra nu när du kom eller?
Nej, det är slut.
Nej. Jag hade precis fått undan all snö och grejer. Då drog det igång och började på snö igen.
Mycket fin snö idag.
Ja, jättefint. Men inte jobbig.
Ja. Nej.
Nej, jag väntar lite, älskling.
อืม กด
<laughs> Det är gott när den fryser.
อืม กินน้ำเกลือค่ะแซ่บ ทำงานมาเหนื่อยๆกับมามีแนวกินที่เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเฮ็ดไว้แล้วก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะแต่ว่าก็เลือกกินต่อมีอาหาร ต้มแซ่บหัวปลา
Nu håller du igen riktigt då och skjuter bra.
ฮะ
Nej.
โอ้โห แล้วก็มีแก้วเนาะค่ะแก้วต้มแซ่บหัวปลาแล้วก็แก้วแล้วก็ มี ชิงกามีหมูนะคะหมูแผ่น อยู่
Och bommade ju, det var inte bra.
เออได้ เฮ็ดแนวกินหลายอย่างหลายแนวค่ะมื้อนี้ก็เลยเลือก
Bommar
อีก
igen.
อืม เป็นเมืองกีฬา อร่อยแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้สิเป็นชิงกายูน
<laughs> Mm.
ยูนชิงกา
Ja, men det är gott.
อืม
Och därför jag köpte. För jag vet du tycker om.
อืม ยุนจิงกาสามีต่อซื้อมาแล้วมาเอามาอบ skinka ก็คืออ่าหมูละค่ะหมู เพิ่นเอามาอบแล้วมาซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่น
Grisrumpa.
กรีดลุ่มปะ
Ja, grisrumpa.
ก้นหมูพะนะคะ skinka เด็ก skinka ก็คือมองมองนี่แหละค่ะมองก้นตรงนี้ นี่ค่ะ เอามาเฮ็ดแต่เป็นเป็นอาหารอ่ายูนเป็นอาหารคริสต์มาสแต่ว่าต่อเอามาเฮ็ดเป็นแบบ หมู จิ้มแจ่วแซ่บ ขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ กินข้าวก่อน
Ja, nu, jag skulle bara höra.
ค่ะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้าบางหนึ่งเพิ่นบอกว่าอย่าเว้าอย่าเว้าพะนะ อันข่อยสิเบิ่งอันนั่น ข่อยสิเบิ่งกีฬาแป๊บเดียวว่า เขาเว้าเขาเว้าอีหยังข่อยฟังเบิ่งแป๊บเดียวพะนะเพิ่นว่าจ้าต่อก็เลยบ่เว้าเนาะค่ะก็เลยบัดนี้ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ ต่อก็สิมาคุยนิดๆหน่อยๆกับอ่าทุกคนเนาะค่ะคือว่าอ่าช่วงนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะค่ะ สาระของต่อก็บ่มีคือเก่าแล้วเนาะค่ะ คือแบบว่าคลิป ของต่อก็สิบ่ค่อยมีสาระที่เล่าเรื่องประสบการณ์หรืออีหยังมากมายต่อก็สิ ก็คือเอาความสุขความสนุกสนาน อ่าชีวิตประจำวันเนาะค่ะมาให้เบิ่งเนาะจ้ะก็สิเอาแบบนี้มาให้ดูเนาะค่ะก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆในเด้อค่ะต่อก็บ่มีอีหยังสิมาเล่าหยังมากมายก็ช่วงนี้ก็ทันได้พร้อมเนาะค่ะทันได้พร้อมที่สิเล่าอ่าเรื่องของชีวิตหรือว่าประสบการณ์ชีวิตอีหยังมากมายให้ทุกคนฟังเนาะค่ะทันได้พร้อมเนาะค่ะต่อก็สิขออ่าเบิ่งก่อนว่าต่อสิเฮ็ด YouTube ได้นานแค่ใดเนาะค่ะต่อก็เลยบ่อยากเว้าเรื่องส่วนตัวหรือเล่าเรื่องไอ้หยัง ออกไปหลายๆเนาะค่ะก็คือเอา อ่ากิจวัตรประจำวันที่ต่อเห็นที่ต่อพบมา เช่นมื้อนี้หิมะตกเนาะเจ้เนาะค่ะหิมะตกต่อก็อยากให้ทุกคนเห็นหิมะสวยๆงามๆแบบสดๆให้ทุกคนดู หรือว่าไปหาดูอ่าม่านน้ำแข็งจังซี่นะคะต่อก็สิหานิดๆหน่อยๆหาความสวยความงามมาให้ทุกคนดูเนาะค่ะคืออ่าธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่เมืองที่ต่ออยู่มาให้ทุกคนดูทุกมาให้ทุกคนชมนะคะมื้อนี้ต่อกับบ่มีหยังหลายค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่ยังคอยติดตามคอยดูคลิปต่อถึงสิหน่อยนิดลงก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะต่อก็ยังยินดีที่สิทำให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ต่อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเจอกันพรุ่งนี้ทุกเช้าของสวีเดน แต่ว่าเป็นช่วงบ่ายๆของอ่าเมืองไทยของเฮาเนาะค่ะ เป็นช่วงบ่ายๆของเมืองไทยของเฮานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมต้อนะคะ และครอบครัวของต้อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
Oj.
เสียงจามแฮงขนาดเลยค่ะพี่น้อง